แล้วสรุปเราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโจ้ครับพี่
ดิโจ
ใช่ครับโจ้
อ๋อแล้วตอน test นี่ test ยังไงอ่ะ test เข้าแคน เอ็ม เอ็น เจ อ่ะ
อ๋อแคนปลอมครับพี่อันนี้ผมตั้งขึ้นมาเองครับพี่
เอ้าใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนึกว่าได้เล่นกับแคนนังจบเลย
อ๋อพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อปีโป้
ปีโป้ชื่อปีโป้แล้วทำไมพี่ตั้งชื่อว่าหมิวสดจีอะพี่ชื่อแฟนพี่เหรอ
รหัสยืมรหัสเพื่อนมาเล่น
ชื่อพี่เหมือนไอเนี่ยเหมือนคนที่ เหมือนคนที่เขา ไม่ใช่หรอกไม่ใช่มั้ง เอาละครับผมก็เจ็ดโหลท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคนหลายคนนะครับเขาคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเห็นพี่เนมเนี่ยกลับมาสุ่มแกล้งคนอีกนะครับทุกคนก็คือจากคลิปที่แล้วที่คลิปแกล้งเนี่ยน้องๆเนี่ยชอบมากๆก็ธรรมดาครับคนดูผมเนี่ยเขาก็เป็นฝ่ายนักแกล้งอยู่ละคือคนดูของผมเนี่ยก็คือแบบเป็นราชาแห่งการแกล้งกันทั่วหน้านะครับทุกคนเพราะฉะนั้นจะชอบคลิปแกล้งมันก็ไม่แปะในวันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire และก็อย่าลืมนะครับนึกถึงช่องที่ cast เกม Free Fire อย่าลืมนึกถึงช่อง MNJ TV แล้วก็ผู้ชายหัวฟ้าคนนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับก็นะครับในวันนี้เดี๋ยวผมจะสุ่ม rank ไปแกล้งคนอีกนะครับทุกคนดูซิว่าวันนี้เราจะได้เจอใครหากใครชอบให้ผมมาสุ่มแกล้งคนใน Free Fire นะครับบวกสองให้ผมเห็นหน่อยได้ไหมครับผมอยากรู้ว่ามีคนชอบมากแค่ไหนแล้วก็กดไลค์ผมดูหน่อยได้ไหมครับผมจะได้พิจารณาจากยอด sub นะครับว่าคนเนี่ยชอบคลิปผมมากแค่ไหนนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม Let's go เอาละครับท่านผู้ชมครับผมขี่เออ ขี่นกมาเหมือนกันเลยฮัลโหลครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะ
อุ๊ย
ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะได้ยิน
ได้ยินไหมครับแม่ครับผมครับแม่ว่าไงครับ
ฮะ
ครับผมได้แม่เดี๋ยวไปส่งน้องไปโรงเรียนให้ครับ ครับได้ครับแม่ครับสวัสดีครับ
อันนี้คุยกับแม่ใช่ไหมคะที่ที่คัมแบ็ก
เออใช่ครับอันนี้ใครเนี่ยครับเนี่ยอยู่ในเกมเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโทษทีโทษทีพอดีแม่พี่โทรมาเนี่ยแบบติดแม่นิดนึงครับ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะโอเค
เรียกพี่ไม่ได้สิอันนี้พี่สาวอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เพิ่งเพิ่งสิบแปดเพิ่งสิบแปดเพิ่งสิบแปด
ไม่เชื่อผมเห็นพี่ตะกุกตะกักเมื่อกี้น่าจะเลขสามมาดูทรงอ่ะ
ไม่ถึง วะ
ว่าใช่ชัวร์พี่
ไม่ใช่แล้วพี่อายุเท่าไหร่
สิบสองครับพี่
ใช่หรอ
ใช่ครับ
พี่อยู่แคนดังด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม่ดังครับอันนี้แคนปลอมครับ
ดัง
ลอกเลียนแบบเขามา
อ๋อใช่เหรอ
ใช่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 
เฮ้ยแต่ หนูเคยดูอยู่นะเนี่ยแคน เอ็ม เอ็น เจ เนี่ยเป็น เอฟ ซี ของแคนรู้ปะ
เอ้ยจริงเหรอ F F C หัวแคนเหรอ
ใช่ ใช่
<coughs> หัวแคนแบบ แบบที่หัวฟ้าๆป่ะครับใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครอบครัวใช่ครอบครัวหัวฟ้าปะ
อ๋อ
แคนเอ็มเอ็นเจอ่ะ
อ๋อใช่ครับคุ้นๆอยู่นะคุ้นๆอยู่
ใช่หรอ
ใช่ครับ
ฝากฝากไปบอกพี่เขาด้วยนะคะว่า เอฟ ซี เอฟ ซี
อ๋อได้เลยครับผม <coughs>
แล้วพี่พี่โหดแล้วพี่โหดเหมือนของแฟนหรือเปล่า
ฝีมือแบบเหมือนกันเลยครับฝีมือแบบใกล้ๆเคียงกันเลยแบบคล้ายๆกันเลยแบบ
ใช่หรอตั้งหัวเลยไหม
same same โอ้ลากเลยครับลากได้ทุกหัวเลยฮะ
จริงเหรอขี้โม้ปะเนี่ย
ไม่โม้ไม่โม้มาดูปะล่ะอายุเท่าไหร่เดี๋ยวพี่เอาจริงๆดิพี่พี่อย่าโกหกผมนะผมเป็นเด็กนะ
แปดสิบแปด สิบแปดจริง
สิบแปดเหรอ
ๆอายุสิบสี่จริงปะเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้ผมบอกสิบสองครับพี่พี่ไปฟังสิบสี่มาจากไหนอะ
สิบสี่หรือสิบสองนะ อายุสิบสองจริงปะเนี่ย
จริงครับพี่จริงครับ
ทำไมเสียงโตจังอ่ะ
อุ้ย ไม่ได้โตแต่เสียงนะครับพี่
อะไรโตอ่ะ
หู อ่ะอ๋อหมายถึงว่า
ตัวโต
ตัวโตครับพี่ใช่ครับ
ตัวโตแหละ
พี่ไปสูตรปะล่ะ
โตแค่ไหนที่สุดไงอ่ะ
เอ่อ รามอินทราจตุโชติครับผมเก้าสิบแปดครับ
โอ้
มาได้เลยครับ
ไกลไปปะ
เดี๋ยวผมไปรับครับพี่พอดีว่าแม่ผมรวย
เออเกิน
เอาง่ายๆคือหน้าตาก็บ้านๆนะครับผมแต่แค่รวยแค่นั้นเองพี่พี่สนใจไหม
โอ้โห จะบอกว่าเงินซื้อพี่ไม่ได้นะ
อุ้ยใช่เหรอพี่
ถ้าไม่มากพอ
โอ้โห ผมมีมากด้วยดิพี่เป็นแบบผู้หญิงชอบหลอกเงินผู้ชายปะ
ขอ โอ้โห
พี่ลองมาหลอกผมดูดิเผื่อพี่จะเหนื่อยนะพี่ผมผมหลอกเท่าไหร่ก็ไม่หมดอะไรเงี้ย
ไม่ครับ ทำไม อ๋อ ลอยเกิน
<laughs>
เอาก็ตึงเกิน ไม่เจอคนเลย
ไม่เป็นไรครับพี่ผมอยากคุยกับพี่นาน
เอาสรุปเราชื่ออะไรอ่ะ
ๆชื่อโจ้ครับพี่
ชื่อโจ้อ๋อแล้วตอน
ใช่ครับโจ้
test นี่ test ยังไงอ่ะ test เข้าแคน เอ็ม เอ็น เจ อ่ะ
อ๋อแคนปลอมครับพี่อันนี้ผมตั้งขึ้นมาเองครับพี่
อ้าวใช่หรอ
ใช่ครับ
อ๋อนึกว่าได้เล่นกับแคนนางจบเลย
อ๋อพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อปีโป้
ปีโป้ชื่อปีโป้แล้วทำไมพี่ตั้งชื่อว่าหมิวสดจีอะพี่ชื่อแฟนพี่เหรอ
รหัสยืมรหัสเพื่อนมาเล่น
อุ้ยพี่มีคนพี่
รู้จัก ได้เปล่า
ยิงได้ครับ
สุดยอดเลยครับ โอ้เก่งมากเลยครับอุ้ย
อุ้ยระวังระเบิดนะครับพี่ อุ้ย
นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับอืม
ไปตรงนั้น
อุ้ยพี่ผมมีกุญแจห้องพี่ไปห้องผมไหม
หึ
กุญแจห้องอะห้องเก็บอาวุธอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ
ไปครับพี่
มันจะดีเหรอ
ดีห้องผมมีแมวนะพี่
มันจะดีนะ แมวน่ารักไหม
น่ารักด้วย แมวผมสะอาด
แมวกับเจ้าของอะไรน่ารักกว่ากัน
บางคนก็บอกว่าแมวบางคนก็บอกว่าเจ้าของนะครับ
อืมแต่ว่าคนไปดูแมวบ่อย
ก็ไม่บ่อยครับแล้วแต่คนสำคัญอะไรเงี้ยครับแมวผมนี่แบบ
คนสำคัญประมาณสิบคน
โอ้ยไม่ถึงพี่
ไม่กี่คน
เอาง่ายๆคือถ้าพี่ไปดูแล้วผมก็ไม่ให้ใครดูแมวผมอีกเลยอะ
โอ้ ร้ายกาจนักนะ
<laughs>
คนนี้
พี่ชอบแมวแบบขนนุ่มๆป่ะพี่
เอาปกติแมวก็ต้องขนนุ่มเปล่า
ใช่ใช่นุ่มจริงพี่แมวผมขนนุ่มผมอาบน้ำทำความสะอาดให้แมวทุกวันอ่ะ
อืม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 ให้ออกปกติก็ต้องไปร้านหรือเปล่า
อุ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องไปร้านหรอกลำบากเกินพี่พี่ชอบแมวตัวใหญ่ปะ
ปกติมันก็ตัวใหญ่อยู่แล้วหรือเปล่า
บางตัวก็ตัวเล็กพี่บางตัวก็ตัวใหญ่ใช่ครับ
แล้วแมวบ้านพี่ตัวเล็กอ่ะ
อุ้ยตัวใหญ่ อวบๆเลยอ่ะกำลังดี
ใช่หรอเลี้ยงดีเหรอ
ใช่ใช่เลี้ยงดีนะขาวจั๊วะอะพี่แมวผมอะสีขาว
ใช่หรอ
ใช่ครับ
รอซื้อปะเนี่ย
ไม่พูดจริงพี่จะมาดูปะล่ะแมวอะ
คิดกัน
อ๋อโอเค เล่นไปคิดไปก็ได้พี่ อุ้ยอะไรแดงๆหมิวจี้พี่หมิวเนี่ยพี่
ใช่ หมิวสดผีหรือเปล่า
หมิวสดจี <laughs> หมิวสดจีชื่อพี่เหมือนไอเนี่ยเหมือนคนที่ เหมือนคนที่เขา ไม่ใช่หรอกไม่ใช่มั้ง
เหมือนเขาอะไรหรอ
เหมือนคนที่แบบเขาเล่นเกมในในใน Free Fire พี่ในในใน TikTok อะพี่
ผิดคนเปล่า
ไม่รู้พี่ไม่รู้ไม่รู้อะคุณคุณเอ้ยเจอคนเดียวพี่
โอ้สุดยอดเลยครับ
พี่แบกผมด้วยนะพี่
หมดยา
พี่ปีโป้มีแฟนยังครับ
ไม่มี ทำไมหรอ
เปล่าเปล่าผมถามเฉย
แล้วเจ้ามีแฟนยัง
ยังเลยครับยังไม่มีแฟนเลย
แล้วอยากมีเปล่า
เว้ย
Skill cooldown อยู่
ก็ก็ก็อยากนะครับพี่ พี่ช่วยหาแฟนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ชอบรุ่นพี่หรือรุ่นน้องอ่ะ
ชอบรุ่นพี่ครับ
ใช่หรออืมอืมอืม
อยากมีแฟนชื่อแบบสระองสระโออะไรเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแบบปีโป้กับโจโจ้อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะพี่
ชื่อเข้ากันเนอะ
ใช่เข้ากันได้พี่
ใช่หรอไปด้วยกันได้เลยไหม
ไปด้วยกันได้พี่จะไปกับผมไหมล่ะบ้านผมอะ
ไปดูแมวเหรอ
ใช่แล้วหรือพี่จะดูอย่างอื่นด้วยอะ Netflix อะไรเงี้ย
อ๋ออืมอืมอืม รายการเด็กคนนี้
ผมอยากได้วาร์ปพี่จังเลย ไอเด็กคนนี้มันจะขอวาร์ปพี่ได้ไหมพี่ปีโป้
หึ ถ้าว่าที่หนึ่งให้เลย
อุ้ยผมตึงด้วย
ตึงแค่ไหนอยากรู้เหมือนกัน
ตึงเปี้ยเลยพี่พี่ปีโป้มาเล่นคนเดียวอย่างงี้แบบไม่มีแฟนใช่ไหมพี่
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนเอาแล้วผมอะพี่
เราจะเป็นแฟนเหรอ
เป็นได้ไหมล่ะ
แต่เฟซบุ๊กก็ดิ ยังไม่ถึงสิบแปดเลย
เด็กก็รักเป็นนะพี่
แต่เด็กคนนี้มันก็โตแล้วป่ะใช่ไหม
ใช่ โอ๊ย พี่ครับมันพันเลือดอยู่ครับพี่ ชัวร์นั่นแหละพี่ผมมาช่วยเป็นไง แล้วพี่ผมตึงจัด
ไหนบอกเราว่าจะแบ่งไง
ผมอยากดูพี่เล่นโอ๊ย
จบจัด
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมแอดไปนะครับพี่ถ้าผมเชิญพี่เข้าห้องพี่ต้องมาด้วยนะโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อุ้ยนี่ไงหมิวจี้หมิวสดจีทำไมผมชอบอ่านเป็นหมิวจี้ทุกทีเลยวะเนี่ย
แอมมา
ขอดูประวัติสิ อุ้ยมีมังกรด้วยแต่ผมเป็นมังกรไอ้นี่ไงหุ่นยนต์ไง เสียงต่อยโคตรดังขอเชิญมาก่อนนี่ไงเล่นด้วยกันตะกี้นี้ขอชวนเข้ามาปุ๊บ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่คนสวย
ว่าไงครับน้องโจ้
เอ่อพี่ปีโป้แบบเอ่อพอจะมีแบบมีวาร์ปให้ผมไหมครับพี่
เอาจริงๆไม่ได้ชื่อปีโป้นะ
อ่าแล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
เอ้าเราเชื่อเหรอ
เชื่อครับพี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่พี่ผมเชื่อ
ชื่อหมิว
ชื่อหมิว
ใช่
หมิวเดี๋ยวนะพี่พี่เป็นไอ้นี่ปะเนี่ยไอเนี่ยไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ TikToker อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะพี่
ก็เล่นบ้างเล่นบ้าง
อ๋อผมผมเคยเห็นพี่ไปไอออกงานไอ้นั่นน่ะในของ เอส พี ดี อ่ะพี่ใช่ปะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยผมได้เล่นกับคนดังด้วยผมชวนคนดังไปดูแมว ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวไว้ไว้มีโอกาสมาเล่นด้วยกันอีกนะครับพี่
ได้ครับ
โอเคครับพี่ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมชวนพี่ไปดูแมวนะพี่
โอเคครับรอดูแมวสีขาวตัวใหญ่อยู่นะครับ
โอ้ยได้เลยครับพี่เอ้ยแต่แมวตัวนี้แบบจมูกมันชมพูชมพูนิดนึงนะพี่ใช่ครับ
แปลกๆนะว่าดูแลดีหรือเปล่า
ใช่มันไม่เป็นหวัดพี่มันเป็นหวัด
มันเป็นหวัด
ใช่มันเป็นหวัดโอเคครับพี่ไว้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 เจอกันครับพี่
โอเคครับนี่อย่างนี้ได้
ครับ พี่จุ๊บมั่วให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อืม อยากฟังน้องโจ้โจว่ากัน
อ่ะจะดีเหรอครับพี่
น้องโจ้โจให้ฟังก่อนโจให้เป็นตัวอย่างนะพี่พี่จะได้ทำตามน้องโจ้ไง
โอ้โหงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องโจมาจุ๊บมั่วรอบหน้าได้ไหมพี่
ว้า แล้วไงทำไงถึงจะได้ฟังน้องโจ้จุกหมวกรอบหน้า
เอ่อ พี่ต้องหนึ่งหนึ่งกับผมเดี๋ยวผมมาหนึ่งหนึ่งกับพี่ถ้าผมแพ้นะผมจะจุ๊บมั่วพี่เลยแต่ถ้าพี่แพ้นะพี่ต้องมาจุ๊บมั่วผม โอเคไหม
ได้
อ่าโอเคพี่บอกกันนะ โอเค
โอเคเราก็ห้ามผิดคำพูดนะเคเปล่า
โอเคได้เลยครับบ๊ายบายนะครับ
เราฟัง
จุ๊บมั่ว
ได้ปะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้คือ เฮ้ยผม add ไว้ก่อน เนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นเพื่อนเขานะทุกคนผม add ไว้ก่อนนะเนี่ย โอเค นี่
No, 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 no.
ไอ้อันนี้เชิญเขาทีไม่ใช่หรอ โอเคครับทุกคนตอนนี้เขาไม่รู้ว่าผมเป็นใครอย่าเพิ่งไปบอกเขานะเอ๊ะหรือว่าจะบอกกันแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับทุกคนเออ ไปเจอคนดังสตรีมเมอร์แล้วผมไปดักเจอได้ไงอ่ะเอาเป็นว่าแล้วครับทุกคนครับเดี๋ยวถ้าว่างๆเนี่ยใครที่อยากให้ผมเข้าไปปั่นเขาใน stream นะครับผมจะปลอมตัวเป็นน้องโจ้ไปปั่นเขาใน stream นะครับทุกคนใครที่อยากให้ปลอมตัวไปบวกหนึ่งมาให้ผมหน่อยนะครับทุกคนครับเออแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายนะเจอกันคลิปหน้านะโอ้คลิปนี้โคตรโชคดี